ครับสำหรับวันนี้เป็น เราจะมาตะลุยโจทย์ทดสอบสามัญคณิตศาสตร์ปี ห้าหก นะครับผม ข้อสอบ part แรกเป็นตอนที่หนึ่งจะเป็น part ที่ง่ายข้อละสองคะแนนมีทั้งหมดสิบข้อ เราต้องทำให้เสร็จ น่าจะภายใน ยี่สิบ นาทีหรือครึ่งชั่วโมงนะครับ ข้อที่หนึ่งโจทย์บอกว่าจำนวนเต็มตอนของอสมการ แล้วก็เอาไปพอตมีลบหนึ่งจุดสำคัญมีลบหนึ่งมีสาม ศูนย์ลบหนึ่งส่วนสอง พอตบนเส้นจำนวนได้เลยหนึ่ง ลบหนึ่ง ลบหนึ่งส่วนสองศูนย์ แล้วก็สามนะครับ ด้านของคำตอบที่จะต้องใช้เนี่ย ก็ใช้เทคนิคการแก้สมการบวก ความช่วงบวกลบบวก ลบบวกนะครับ ตอบเป็นประเภทน้อยกว่าเพราะฉะนั้นย่านคำตอบอยู่ในย่านที่เป็นเครื่องหมายลบ นะครับ ช่วง ช่วงที่จะตอบได้ก็คือช่วง ลบหนึ่งถึงลบหนึ่งส่วนสอง ศูนย์ถึงสามแต่ว่าจะเป็นช่วงปิดเฉพาะ จุดที่อยู่ตรงเศษเพราะตรงส่วนไม่สามารถเป็นศูนย์ได้นะครับตรงนี้ ก็คือลบหนึ่งกับ สาม โจทย์ถามว่ามี ทั้งหมดกี่จำนวน ที่เป็นจำนวนเต็ม ก็มีลบหนึ่งนะครับแล้วก็มี หนึ่ง สองและสามเพราะฉะนั้นมี สี่จำนวนนะครับข้อแรกตอบผ่าน ต่อไป นี่ต่อไปจะเป็นข้อสองนะครับ ตัวข้อสองเนี่ย เป็นเรื่องของทฤษฎีเศษนะครับ นี่ที่มันก็คืออยู่ที่ตรงนี้คำตอบของทฤษฎีเศษนะถ้าเขาบอกว่าคำตอบเป็น สอง ไอ นะ หรือเป็นตัวที่มันเป็นค่าจำนวนเชิงซ้อนแสดงว่าอีกคำตอบหนึ่งที่เราจะต้องรู้ก็คือ ลบ สอง ไอ นะครับ <coughs> นี้วิธีการทำแบบแรกก็คือ เราก็จะใช้ ทฤษฎีเศษก็คือแสดงว่า p สอง ไอ เท่ากับศูนย์นะครับแล้วก็ p ลบ สอง ไอ มันก็ต้องเท่ากับศูนย์เหมือนกัน แล้ว ใส่ในสมการไปเพื่อที่จะหาค่า ab ในในในเวลาต่อไปนะครับ p สอง ไอ ก็จะได้เป็น สอง คูณด้วย สอง ไอ กำลังสาม บวกด้วย a คูณด้วย สอง ไอ กำลังสอง แล้วก็บวกด้วย b คูณด้วย สอง ไอ บวกด้วย สิบสอง นะครับ อ่าซึ่งตรงนี้ถ้าคิดเลขออกมาก็จะได้เป็น i กำลังสามเนี่ยได้ลบ i นะครับเพราะฉะนั้นจะได้เป็น สิบหก ลบ สิบหก ไอ นะครับ แล้วก็ i กำลังสองเท่ากับลบหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ได้ ลบ สี่ เอ ไอ นะครับ แล้วก็ บวกด้วย สอง บี ไอ บวก สิบสอง เท่ากับ ศูนย์ เป็นสมการที่หนึ่งนะครับ สมการที่สองก็เป็นตัวนี้ เวลาแทนค่าก็จะคล้ายคลึงกันนะครับ ก็คือสองคูณคูณด้วยลบ สอง ไอ กำลังสามบวกด้วย a คูณด้วยลบ สอง ไอ กำลังสองบวกด้วย b คูณด้วยลบ สอง ไอ แล้วก็บวกด้วย สิบสอง เพราะฉะนั้นก็จะได้มาเป็น ตรงกันข้ามกันง่ายๆคือไอตัวกำลังกำลังคี่เครื่องหมายจะตรงกันข้ามก็จะได้ สิบหก ไอ ลบ สี่ เอ ไอ ลบ สอง บี ไอ บวก สิบสอง เท่ากับ ศูนย์ ถ้าเอาสมการที่หนึ่งบวกสองจะได้อะไรนะครับ สมการที่หนึ่งบวกสองเราก็จะได้เป็น ลบ แปด เอ ไอ นะครับ เท่ากับ ลบ ยี่สิบสี่ นะครับ เพราะงั้น a เท่ากับ เท่าไหร่ สาม แต่ถ้าเอาสมการที่หนึ่ง ลบด้วยสองเราก็จะได้อะไร ก็จะได้ลบ สามสิบสอง ไอ นะครับ แล้วก็บวกด้วย สี่ บี ไอ เท่ากับ ศูนย์ เพราะฉะนั้นจะได้ b เท่ากับ จะได้ b โทษที ก็จะได้ b เท่ากับ ปั๊บปั๊บปั๊บ b ก็จะเท่ากับ แปด นะครับ เพราะฉะนั้นตัวโจทย์ถาม พี หนึ่ง นะครับ พี หนึ่ง ก็จะเท่ากับ สอง คูณด้วย หนึ่งกำลังสาม บวกด้วย a คืออะไร a คือ สาม คูณ หนึ่งกำลังสอง บวกด้วย b คืออะไร แปด คูณ หนึ่ง แล้วก็บวก สิบสอง มันก็เลยตอบเป็น สอง บวก สาม บวก แปด บวก สิบสอง ก็ตอบเป็น ยี่สิบห้า ข้อต่อไปข้อที่สามนะครับ โจทย์บอกมาว่าเป็นรูปสามเหลี่ยม เอ บี ซี นะครับ โดยด้านตรงข้ามมุม A เรียกว่า A เล็ก ด้านตรงข้ามมุม B เรียกว่า B เล็ก แล้วก็มีมุม C ปกติตรงนี้ก็เป็น C เล็ก แต่โจทย์กำหนดแค่ข้อมูลเกี่ยวกับ ด้าน ความสัมพันธ์ด้าน A กับ B แล้วก็ความสัมพันธ์ของมุมนะครับ โจทย์ทำ cos A นะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้เราใช้กฎของ sin ก็คือ sin A ส่วนด้าน A เท่ากับ sin B ส่วนด้วยด้าน B เล็กนะครับ แต่ทีนี้ sin A ส่วน A เล็กนะครับ ตัวนี้ B สามารถเขียนในเทอม A ได้ ก็คือ B เท่ากับ สามส่วน สอง A นะครับ เพราะฉะนั้นตัว B นี่ก็เป็น สาม ส่วนสองส่วนสองที่จะเขียนตัวนี้เราเอาไปวางข้างบนนี้เลยก็สามส่วนสอง a sin b คือ sin สอง a เพราะโจทย์กำหนดว่า b คือ สอง a นะครับ ก็ใช้สูตรกฎของ sin ให้สูตรมุมสองเท่าของ sin ก็เป็นสอง sin a cos a นะครับอ่านี่ cos a โผล่มาแล้วโจทย์ถามนะครับ เพราะฉะนั้น ตัดทอนจบแล้ว ตัด ตัด a ตัด ตัดนะครับ เพราะฉะนั้น cos a เท่าไหร่ cos a ก็ย้ายข้างก็เป็นสามส่วนสี่ตอบศูนย์ ศูนย์จุดเจ็ดห้านะครับผม ผลเลย โอเค ครับสำหรับโจทย์ข้อที่สี่นะครับ เนี่ยโจทย์มันถามหา v cross u w นะครับ แต่โจทย์มันบอก v cross w กับ u นะครับ ปกติแล้วเนี่ย ในเรื่องของการนำเวกเตอร์ไปประยุกต์มันจะมีสูตรการหาปริมาตรของอรูปทรงเวกเตอร์ทั้งสามเวลามันจับมา cross กันกับ dot กันเนี่ย การหาปริมาตรคือเช่นเวกเตอร์ u dot เวกเตอร์ v cross w เนี่ยเวลาหาปริมาตรใช้สูตรนี้ แต่เวลาหาจริงๆแล้ว เราใช้เทคนิคการเอาเมทริกไปคิดนะครับ แล้วก็ใส่ absolute เราเฉพาะค่าบวกมัน ตรงนี้เป็น row แรกนี่เป็นของ u นะครับ row ที่สองนี่เป็นของ v นะครับ row สุดท้ายนี่เป็นของ w โอเค เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่ได้สนใจเครื่องหมายนะไอตัวที่เขาให้หานะก็คือ w dot v cross u มันก็มาจากอะไร เช่นเดียวกัน มันก็คือการหา det ของบรรทัดแรกเมทริก W บรรทัดสองเมทริก V เอ้ยบรรทัดสามเวกเตอร์ U นะครับ ค่าของมันเนี่ยเท่ากันนะครับถ้าไม่ได้ดูเครื่องหมายใส่ absolute ค่าก็จะเท่ากัน เพราะฉะนั้นในตัวนี้วิธีการหาก็คือเอาเวกเตอร์ u กับเวกเตอร์ w ตัวนี้นะครับ dot กันแล้วใส่ absolute เป็นอันจบ เพราะฉะนั้น ก็คือเป็นอะไรครับ ก็เป็นเวลา dot กันก็เอา i คูณ i ได้สอง j คูณ j ก็ได้สอง k คูณ k ได้ลบสิบสองโปะเชกันก็เป็นลบสิบกับลบสิบกับอะไรลบสิบกับสองก็เป็นแปดลบแปดแต่เราใส่ absolute เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบแปด ต่อไปเป็นข้อที่ห้านะครับ ข้อที่ห้าเนี่ยเป็นเรื่องของระบบการแก้ระบบสมการ โดยใช้เรื่องเมทริกซ์เข้ามาช่วยจริงๆมีหลายวิธีแต่วิธีที่เขานำเสนอด้านล่างเนี่ยเขาใช้ลักษณะของการทำ row operate นะครับ row operate ในที่นี้ตอนนี้คือจริงๆคือเป็นเมทริกซ์แต่งเติม นะเวลาเราทำจริงเราก็ทำการปรับค่า row operate ไปเรื่อยๆแต่ตอนนี้มันทำจนเหมือนกับว่าทำจนเสร็จแล้วเห็นไหม โจทย์มันถามว่าค่า c จะเป็นเท่าไหร่เราไม่ต้องไปเสียเวลา row operate แล้วเพราะว่า มันเอาเมทริกซ์ ระบบสมการเนี่ยมาเขียนเป็นเมทริกซ์แต่งเติมตามนี้ตัวนี้คือสัมประสิทธิ์เห็นไหมหนึ่ง หนึ่ง สอง ลบสองลบสามลบห้า สาม ศูนย์ แล้วก็ห้าแล้วก็ ตัวค่าคงที่คือ a b c ที่เราอยากจะหาครับ หลังจากแต่งเติมยังไงก็แล้วแต่แต่แต่งเติมเสร็จแล้วเป็นแบบนี้ก็แสดงว่าเราดูดค่านี้มาเขียนเป็นสมการได้ โจทย์มันถาม c ไงมันก็ดูแค่แถว c ก็เลยได้ว่าเป็นอะไรครับก็แสดงว่าตอนนี้ ตัว z เนี่ยใช่ไหมครับ z เท่ากับสอง ได้แล้วหนึ่งอย่างนะครับพอ z เท่ากับสองก็ดูต่อบรรทัดนี้เป็นอะไร บรรทัดนี้ก็เป็น พอทำเสร็จก็เป็น y บวก สามแซด เท่ากับห้า แต่ z มันเท่ากับสองเพราะฉะนั้น y เท่ากับเท่าไหร่ครับในเมื่อ z เท่ากับสอง ก็เป็นหกย้ายไปก็เป็นลบหนึ่ง y ก็เป็นลบหนึ่ง นะครับ บรรทัดต่อมาบรรทัดสุดท้ายก็ตัวนี้ ก็คือถ้าตีความแล้วคือ x ลบ สอง y บวก สามแซด เท่ากับเก้า ตอนนี้เราได้มาหมดแล้ว y ลบหนึ่ง z เท่ากับสอง เพราะฉะนั้น x ก็ต้องเท่ากับเท่าไหร่ ตัวนี้ ได้สองตัวนี้ ได้หกบวกกันเป็นแปดเพราะฉะนั้น x เก้าลบแปดก็ได้หนึ่งนะครับ ได้ครบทุกตัวทีนี้มาตีความเป็นค่า c นะครับ พอเราตีความเป็นค่า c ก็ดูบรรทัด c ตรงนี้ c คืออะไร c ก็จะเท่ากับ สอง เอ็กซ์ ลบ ห้า วาย บวก ห้า แซด สบายเพราะเรารู้หมดแล้ว x คือหนึ่ง y คือลบหนึ่งนะครับแล้วก็ z ก็คือสอง มันคำตอบก็คือสองบวกห้าบวกสิบ ตอบสิบเจ็ดเรียบร้อย ผลนะครับ ข้อต่อไปข้อหกเรื่องลอการิทึมนะครับหัวข้อนี้ยิ่งง่ายใหญ่เลยสบายเลย นะครับเพราะว่า คุณสมบัติล็อกตรงๆเลย อันดับแรกเราก็ต้องรู้จักปรับเลขยกกำลังให้เป็นนะครับล็อกหกร้อยยี่สิบห้าก็คือล็อกทำให้มันสุดไปเลย หกร้อยยี่สิบห้าก็คือห้ากำลังสี่ ฐานเจ็ดนะครับฐานเจ็ดเราแยกเป็นอย่างนี้ได้เป็นล็อก ล็อกห้ากำลังสี่ส่วน ล็อกเจ็ดก็คูณกับล็อก สาม สี่ สามเนี่ยคือเจ็ดกำลังสามนะครับ ก็ส่วนล็อกห้าโอ้ยจบแล้ว สี่ตัวนี้ดันมาออกมาข้างหน้าได้นะครับ เป็นคุณสมบัติสามนี่ก็เช่นกันดันข้างหน้าได้เพราะงั้นก็จะเหลือแค่อะไรครับ สี่ล็อกห้า คูณสามล็อกเจ็ด หารด้วย ล็อกเจ็ดตรงนี้ก็หารด้วยล็อกห้า จบไม่จบ จบตัดกันหมดกระจาย ตอบสิบสองโอ้โหข้อนี้แบบ ต้องเร็วเลยนะครับ เป็นข้อเจ็ดนะครับ ตัวข้อเจ็ดเนี่ย ตารางเนี้ยต้องระวังมันเป็นตารางความถี่สะสมนะครับ ตารางความถี่สะสมตัวสุดท้ายนี่คือค่า n หรือว่าจำนวนตัวอย่างทั้งหมดที่เรามีนะครับแต่ข้างในเนี่ยข้างในเนี่ยไม่ใช่นะไม่ใช่ความถี่ประจำชั้นนะครับวิธีการหาค่าความถี่ประจำชั้นต้องคิดอีกนิดนึงนะแต่เดี๋ยวค่อยคิดโจทย์ดูก่อนโจทย์มันถามอะไรนะครับถ้าสุ่มเลือกนักเรียนมา หนึ่งคนจากกลุ่มนี้ ความน่าจะเป็นที่เราสนใจคือช่วง ที่จะได้เด็กที่อยู่ในช่วง ห้าสิบถึงห้าสิบเก้า เท่ากับเท่าไหร่ ความน่าจะเป็นของเหตุการณ์ให้เอาจำนวนเหตุการณ์ที่เราสนใจหารด้วย จำนวน sample space sample space เราอยู่แล้วคือ สองร้อย เหตุการณ์ก็คือความถี่จริงๆของชั้นนี้ซึ่ง ไม่ใช่ หนึ่งร้อยแปดสิบห้า การหาความถี่ชั้นนี้ทำยังไงก็เอาความถี่สะสมของชั้น ชั้น ห้าสิบถึงห้าสิบเก้า นะครับก็คือ หนึ่งร้อยแปดสิบห้า ลบกับชั้นก่อนหน้าก็คือ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า เพราะงั้นจริงๆแล้วชั้นนี้คือ สี่สิบ เพราะงั้นจำนวน เหตุการณ์ที่สนใจคือ สี่สิบ เพราะงั้นก็ตอบไปแล้วจบตุ๊บตุ๊บ ก็เป็นอะไรครับสองส่วนสิบ ศูนย์จุดสอง นะครับ ศูนย์จุดสอง เรียบร้อย ผล ศูนย์จุดสอง ข้อต่อไปเป็นข้อแปดแล้วนะครับอ่าข้อแปดนี่เขาต้องการที่จะสร้างจำนวนเจ็ดหลักโอ้โหจำนวนเจ็ดหลักจากเลขโดดเจ็ดตัว แต่ว่ามีเลขสามซ้ำอยู่นะครับเลขสามเลขสามเหมือนกันนี่สลับกันไม่มีผล นะครับ โดยที่ ให้เลขสามของตัวนี้อยู่ติดกันจะสร้างได้กี่จำนวน เวลาเลขเขาบังคับเลขติดกันเราจับ จับมัดไว้เลยนะครับ นับเป็นหนึ่งหนึ่งหนึ่ง หนึ่งหนึ่งจำนวนนะครับพอมัดแล้ว เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วพอจับมัดปุ๊บก็เหลือเลขทั้งหมด หนึ่ง สอง สี่ ห้า แล้วก็หกนะครับ เพราะงั้นเวลาจะเอามาเรียงนะใช้เรื่องการเรียง เส้นตรง หรือเรียงแถวตรง สูตรคือ n fact นะครับ ก็เหลือจำนวนที่จะต้องมาคิดจริงๆกี่จำนวนตอนนี้ พอมัดไปแล้วเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ก็หก fact ปกติหก fact ถ้าตัวมัดนี้สลับที่ได้ต้องคิด แต่ว่าเลขสามมัน เป็นไง ไม่มีผล เพราะสลับที่ไม่มีผลก็ตอบหก fact หก fact คือเท่าไหร่ ต่อไปเป็นข้อเก้านะครับ ข้อเก้าเนี่ยเป็นเรื่องการหาลิมิตอนันต์นะครับ เรื่องการหาลิมิตอนันต์เนี่ย ปกติแล้วถ้าเราสังเกตแยกกันเนี่ย ถ้าเราดูแยก อย่างเงี้ย เราจะเห็นว่าดีกรีของเศษ มันมากกว่าส่วนอยู่ ดีกรีเศษมากกว่าส่วนเนี่ยต้องตอบ divergence นะครับ ถ้าดีกรีเศษ น้อยกว่าส่วน ตอบศูนย์ นะครับ แต่ส่วนใหญ่โจทย์มันจะชอบออกที่ดีกรีเศษเท่ากับส่วนนะครับ อันนี้ต้องดูว่าเท่ากับเท่าไหร่นะครับ อีกทีหนึ่ง แต่ข้อนี้มันมันเอามาลบกัน divergence ลบ divergence ยังตอบไม่ได้นะครับ ต้องเอามาแปลงก่อน แปลงยังไงก็แปลงเป็น เศษส่วนนะครับ แปลงเป็นเศษส่วนก็ เหมือนหาคอรนอแต่เราไม่ต้องคูณเสียเวลา ข้างล่างนะครับ แต่ข้างบนจะกลายเป็น n กำลังสามคูณกับ n บวกสามเหมือนไขว้กันเห็นไหมไขว้กันไอตัวนี้ก็มาไขว้ฝั่งนี้ก็ลบด้วย n กำลังสองคูณด้วย n กำลังสองบวกสองนะครับ สำหรับด้านบนเนี่ยถ้ากระจายเข้าไปก็ได้ n กำลังสาม n กำลังสี่บวกด้วย สาม n กำลังสามลบ n กำลังสี่ บวกด้วยนะครับเฮ้ยลบด้วยนะครับลบด้วย สอง n นะครับไอ้ข้างล่างเนี่ย ดีกรีที่เยอะสุดก็คือ n กำลังสองกับ n คูณกันจะได้ n กำลังสามแล้วก็บวกจุดๆๆอะไรก็ช่างมันแต่ว่าสัมประสิทธิ์เป็นหนึ่ง ข้อนี้ถ้าสังเกตดูเราก็จะเห็นว่า n กำลังสี่ตัดกันไปแล้วตัวปัญหามันก็เหลืออะไรครับเหลือ n กำลังสามเป็น สาม n กำลังสามกับ หนึ่ง n กำลังสาม ดีกรีเศษเท่ากับส่วนเอาสัมประสิทธิ์มาหารกันที่ตัวที่ดีกรีเท่ากันก็คือสามส่วนหนึ่งตอบสามนะครับ อ่าโฟดสามเลย โจทย์ข้อสุดท้ายใน part แรกนะครับก็คือค่าสูงสุดสมบูรณ์ของฟังก์ชัน เวลาหาหาเขาถามหาความสูงสุดสมบูรณ์นะครับจุดที่เราต้องพิจารณาก็คือหนึ่ง ที่ขอบเพราะงั้นเราต้องหา f ลบหนึ่งนะครับสองต้องหา f สองนะครับ แล้วก็เราต้องเอา ค่าตัวนี้ไปวิเคราะห์จุดวิกฤตนะครับ เราต้องไปวิเคราะห์จุดวิกฤตด้วยนะครับว่ามีจุดไหนอยู่ใน ที่ต้องพิจารณาบ้างวิเคราะห์จุดวิกฤตก็จับ diff diff ก่อนนะครับ ก็เป็น สาม x กำลังสองบวกด้วย หก x ลบเก้าแล้วจับจุดวิกฤตนี้จับเท่ากับศูนย์นะครับ อย่างนี้เอาสามหารตลอดเป็น x กำลังสองบวก สอง x เท่าไหร่ลบสามเท่ากับศูนย์เพราะจุดวิกฤตมี สองจุดก็คือ ลบตัวนี้บวกเนาะบวกสองก็เป็นลบหนึ่งกับบวกสาม จุดวิกฤตก็คือหนึ่งกับลบสามมันอยู่ในช่วงที่เขาพิจารณาไหม ลบสามไม่อยู่ไม่ต้องมองหนึ่งอยู่ไหมอยู่นะครับจริงๆถ้าวิเคราะห์ค่าสูงสุดสัมบูรณ์ต้องวิเคราะห์ด้วยว่าไอ้ตัวนี้มันเป็นค่าสูง หรือต่ำ สุดสัมพัทธ์นะครับแต่ไม่ต้องไปเสียเวลานะครับหาให้หมด หา f ลบหนึ่งหา f สอง หา f หนึ่งแล้วมาดูค่าไหนสูงสุด ในเนี้ยค่าไหนแม็กหรือค่าไหนสูงก็คือคำตอบนะครับ f ลบหนึ่งได้เท่าไหร่ f ลบหนึ่งก็ได้ลบหนึ่งกำลังสาม บวกสามคูณด้วยลบหนึ่งกำลังสองลบเก้า คูณลบหนึ่งบวกหนึ่งปุ๊บก็เป็นได้ลบหนึ่ง บวกสาม ก็เป็นบวกเก้าบวกหนึ่งครับตัวนี้ได้ อ่าสิบสอง f สองเท่าไหร่ f สองก็จะเป็นสองกำลังสามเป็นแปด บวกด้วย อ่าสามคูณด้วยสองกำลังสองก็คือสี่ลบเก้าคูณสอง บวกหนึ่งนะครับอันนี้ได้แปดบวกสิบสองลบสิบแปดบวกหนึ่ง ข้อนี้ได้ อ่าสิบสอง ยี่สิบลบสิบแปด สองบวกหนึ่งก็สามไม่ใช่นะครับ เอฟ หนึ่งเป็นเท่าไหร่ เอฟ หนึ่งก็เป็นหนึ่งกำลังสาม บวกด้วยสามคูณด้วยหนึ่งกำลังสอง ลบเก้าคูณด้วยหนึ่งนะครับแล้วก็บวกหนึ่งปรากฏว่าได้นะครับ ปรากฏว่าได้ อ่า หนึ่งบวกสามเป็นสี่บวกหนึ่งเป็นห้าลบเก้าก็เป็นหก ลบสี่เพราะฉะนั้นคำตอบค่าสูงสุดสัมพัทธ์ ในค่าสูงสุดสมบูรณ์ก็คือต้องเป็น ค่าที่เยอะสุดนั่นคือสิบสองจบ